ตัวอยู่ที่ตรงนี้หัวใจเธออยู่ตรงไหน บนทางเดิน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด นายนิรันดร์มุกดาลอย พร้อมด้วยนายสุวรรณ ภานุนำพา หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า และว่าที่ร้อยโทอุทัย ชาญสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ได้เข้าร่วมการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด รายการอนุวัตรจัดให้ ที่ทุ่งดอกซากุระเมืองไทยหรือดอก นางพญาเสือโคร่ง ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่ภูลมโล ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ซึ่งอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เป็นพื้นที่รอยต่อสามจังหวัด คือ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ และจังหวัดเลย ในการถ่ายทำรายการ สถานีโทรทัศน์ สีกองทัพบกช่องเจ็ด ได้ใช้โดรน อากาศยานไร้คนขับ บินถ่ายทำภาพมุมสูงของดอกนางพญาเสือโคร่ง ที่มีมากกว่าแสนต้น จากพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ โดรนที่ถูกส่งขึ้นไปถ่ายภาพจะติดตั้งกล้อง เอส ดี คุณภาพสูง ป้องกันการสั่นสะเทือน สามารถถ่ายทอดสัญญาณภาพมายังโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้อีกด้วย
บนนั้นบนต้นไม้ใหญ่ ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ อ๋อ
ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ทุ่งดอกซากุระเมืองไทยหรือว่าดอกพญาเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีมากกว่าแสนต้นจากพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ ใครๆก็เรียกที่นี่ว่าภูลมโล อยู่ในพื้นที่ตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย และอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ภูลมโลเป็นพื้นที่รอยต่อสามจังหวัด คือพิษณุโลก เพชรบูรณ์ และก็จังหวัดเลยนะครับ อนุวัฒน์จัดให้วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสทุ่งซากุระเมืองไทยที่บานนานที่สุดด้วยครับ
จริงๆเนี่ยมันอยู่ประมาณสักไม่เกินสองอาทิตย์มันก็จะโรยละ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเราพื้นที่เยอะฮะแล้วก็สภาพภูมิประเทศที่แตกต่างกันทำให้บางแปลงเนี่ยร่วงไปแล้วบางแปลงก็เริ่มบานนะฮะก็จะท่องเที่ยวอยู่ได้ประมาณสัก ระหว่างเดือนครึ่งถึงสองเดือน
นั่งรถขึ้นได้สองทางคือทางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกและบ้านกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเส้นทางเนี่ยเป็นลูกรังแบบนี้จึงไม่แนะนำให้นำรถเก๋งขึ้นมานะครับ ยอดเขาที่สูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เมตรเหนือระดับน้ำทะเลที่ผมชี้คือเป้าหมายของเรา นั่งรถเข้ามาได้สักระยะจะผ่านแปลงปลูกพญาเสือโคร่งแปลงแรกๆที่บานไปแล้วจนเห็นสีเขียวของใบขึ้นแซม และเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพกว้างใหญ่และปริมาณดอกพญาเสือโคร่งที่บานมากที่สุด เราไปชมภาพมุมสูงกันเลยครับ ต้นพญาเสือโคร่งที่เห็นถือว่ายังเป็นวัยรุ่นกำลังแตกสาวเพราะว่าเพิ่งจะปลูกมาได้ เจ็ดถึงแปด ปีเท่านั้น ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าชาวบ้านจังหวัดเลยและพิษณุโลกทุกภาคส่วนก็ร่วมกันปลูกมันขึ้นปลูกติดต่อกันมารวมแล้วกว่า สองแสน ต้นตายไปบ้างครับจนทำให้เหลือประมาณแสนกว่าต้นเท่านั้น ความแตกต่างของอุณหภูมิทำให้ดอกพญาเสือโคร่งค่อยๆผลิบานจากแปลงแรกไปจนถึงแปลงสุดท้ายทำให้นักท่องเที่ยวสามารถชมและก็ถ่ายภาพดอกพญาเสือโคร่งได้นานกว่าที่อื่น คุณผู้ชมมาแล้วอย่าหยุดแค่แปลงแรกนะครับแนะนำให้นั่งรถต่อไปเหมือนผมลัดเลาะไปตามเส้นทางลูกรังตลอดสองข้างทางจะเห็นซากุระเมืองไทยวัยแรกสาวกำลังผลิดอกบางต้นออกใบสีเขียวแล้วแต่ว่าเป้าหมายของทุกคนเหมือนกันนะครับคือต้องการนั่งรถเข้าไปชมแปลงสุดท้ายหรือว่าแปลงที่ลึกที่สุดซึ่งซากุระเมืองไทยกำลังอวดโฉมรอนักท่องเที่ยวอยู่ ตลอดสามกิโลเมตรจะเห็นดอกพญาเสือโคร่งแซมกับต้นไม้อื่นแนะนำให้มาช่วงเช้าจะได้ภาพและแสงที่สวยกว่า ถึงแล้วล่ะครับแปลงพญาเสือโคร่งนับร้อยต้นที่กำลังผลิบานสวยงามคุ้มค่ากับการรอคอย ผมมาวันธรรมดานักท่องเที่ยวยังเยอะขนาดนี้สุดสัปดาห์ไม่อยากจะพูดถึงทุกคนมีเป้าหมายเหมือนกันคือต้องการเซลฟี่กับซากุระเมืองไทยแบบนี้แหละครับ
คืออากาศมันดีบรรยากาศมันดี อืมชอบบรรยากาศเราดอกไม้ก็สวย
ประทับใจ <laughs> ตื่นตาตื่นใจ
มันเยอะอะค่ะเพราะว่ามันเป็นแหล่งที่เขาปลูกได้แบบเยอะกว่าที่อื่น
คนที่สวยคนที่งามควรจะมารับพลังงานความสวยความงามของ
นางพญาเสือโคร่งนะ
ภูลมโลนางพญาเสือโคร่งท่านผู้หญิงก็จะได้เป็นนางพญาผู้ชายก็จะได้เป็น ขวัญใจเป็นที่หนึ่งของนางพญา
ดอกพญาเสือโคร่งที่เห็นคงจะบานอยู่แค่ต้นเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับจากนั้นมันจะโรยและก็มีใบอ่อนสีเขียวแตกขึ้นแซม ในอนาคตที่นี่คงไม่ได้มีแค่ซากุระเมืองไทยเท่านั้นแล้วนะครับ
แล้วเรามีโครงการว่าอนาคตต่อไปเนี่ย เราก็จะ ทำต้นไม้สีอื่นเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าตรงนี้ด้วยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ยืดเวลาออกไปอีก
รอดูนะครับว่านอกจากสีชมพูของซากุระแล้วรอสีเหลืองจากดอกไม้ไทยๆกันบ้างนะครับ ใครที่พลาดปีนี้ปีหน้าแวะมาใหม่ ขอบคุณภาพมุมสูงจากทีมเหยี่ยวข่าวเจ็ดสีชวันคำหอมถ่ายภาพอนุวัฒน์จัดให้สวัสดีครับ